อืมสวัสดีครับ วันนี้เรามามอไซค์อ่ะ Bike Attack Racers คือไงอ่ะ คือต่อยกันงี้ว่าขับรถอยู่แล้วก็ต่อยกันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ มีได้ของด้วย spin หน่อยหมุน เป๊ะเป๊ะเป๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเห็นลูกกระสุนปืนนะ เอ๊ะ เกมนี้มันช่างดูแปลกจังเลย <laughs> ผมอาจจะคิดมากไปเองอ่าต้องใช่แน่ๆอ่ามีซื้อตั๋วมีปิดโฆษณาโอเค Daily Bonus อ่ารับของก่อนละกัน ได้เลยเหรอ จริงปะเนี่ย เย้ได้เงินหนึ่งพันครับ เอ้ยกล่องมาให้หมุนอีกแล้วแจ๋ว ได้อะไรเอ่ย booster อีกแล้วฮะ สิบอัน คือ boost กันแบบไม่บรรยะบรรยังอะจังหวะนี้ Daily Bonus เออไม่มีแล้ว ทีนี้เราจะเพย์อ่าเงินยังไม่รู้เลยเอาไปทำอะไร พี่ไม่สอนผมก่อนเลยโอ้ ดูทรงแล้วว่าน่าจะต้องซื้อรถ ตอนนี้ฮะเราแล้วเราเราเลือกรถไม่ได้เหรอ อันนี้ให้เหมือนให้ดูรถให้เลือกก่อน ว่าพ่อหนุ่มหุ่นหมี กับ biker สุดเท่อันนี้ชอปเปอร์เนาะอันนี้ก็ แต่ผมชอบชอปเปอร์เอาเอาชอปเปอร์แล้วกัน โอ้โหห้าพัน แต่มันสวยจริง เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่สีเขียวเหรอ โอ้ ทำไมสีเทาอันนี้สวยมาก ผมชอบ สีเทามากเอ๊ะนี่ก็สวยแฮะ สีส้มก็สวยลองลองดูรถก่อนดีกว่า อืม ไหนลองเป็นอีกคันหนึ่งสิ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้ ผมรู้แล้วผมจะเอาคันไหน เพราะว่า รู้สึกว่าด้านขวารถมันสวยกว่าเพราะฉะนั้น <laughs> เอาด้านขวาแล้วกันเพราะหนุ่มหุ่นหมีรถชอปเปอร์สุดเท่ แต่ไม่มีตังค์ซื้อสีรถนะฮะ ลองกดไปว่าเผื่อมันได้ Sorry ได้ไม่เป็นไรเพื่อน โอ้เลือกเสื้อได้ด้วย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่ไม่มีชุดไหนเท่เลยอ่ะจริงปะ ไปไปไปฮะฮะ หมายหมายความว่าไง ไอ้ไม้เบสบอลเนี่ย มีมีมีขวานด้วย มันมันหมายความว่ายังไงครับเนี่ย เฮ้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจใช้ได้เลย เอ๊ะ มีปืนด้วย <laughs> นี่เป็นเกมอะไรวะเนี่ยฮะ เออผมอาจจะคิดมากไปเองเออขับรถอาจจะแบบ เอาไว้ยิงหมีเปล่าเออเผื่อมันมีหมีโผล่มาไง โอเคอ่ะอื้อหือไม้เบสบอลอยู่ข้างหลัง โอเคครับ <laughs> แล้วแล้วแล้วเราจะขับยังไง คือคือผมอยากรู้ว่าเราจะเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวายังไงตอนนี้ผมงงมาก เฮ้ยเฮ้ยถีบแม่งถีบแม่งปักปัก ปัก อืมเรียบร้อยร่วงไปหนึ่ง ปัก เออ เฮ้ยเฮ้ยหยุดเวลาได้ แต่ประเด็นอ๋อเอเอียนโทรศัพท์ปะอ๋อจริงด้วยเอียนโทรศัพท์อืม ฟาดฟาดครับฟาดครับฟาดครับเรียบร้อยร่วงแล้วหนึ่งโอเค คือเราต้องเล่นแบบเอียนโทรศัพท์อืม คุณจะสู้ผมคุณจะสู้ผมเหรอเออ คุณจะมาแซงผมเหรอ คุณจะมาแซงผมเหรอผมไม่ผมไม่ชอบเลยนะเออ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 เอ้าตาย โถ่เอ้ย บ้าบอกดชุบเลยดิครับบูทบูทบูทไปอือหือโอ้โหแรงแรงเกินแรงเกิน อืมแรงเกินแรงเกิน บูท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  ถอยเก็บหมด บูทบูทบูทตามไม่ทันแล้วเดี๋ยวตามไม่ทัน นี่ได้ดูดมา บูทดิบูทดิอย่างงี้อ่าอ่าผ่านแล้ว โอ้โหเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่รถมันแรงเกิน ได้เงินมาสองพัน โอเครอบนี้ผมมั่นใจว่าผมน่าจะชนะนะ เพราะผมเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวเจอแน่กระสุนสุดแรง มาถึงบูธก่อนเลยครับ แล้วก็ปื๊ด บูธถีบไปหนึ่งที อ่าผมเห็นแล้ว อืมผมเห็นแล้วมันจะไวกว่าผมไม่ได้ มันจะไวเกินไปแล้วมันจะไวเกินไปแล้วเออเก็บตังค์หมดครับ อืมเฮ้ยใครอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เราอยู่ที่สิบที่สี่เลยเหรอ นี่คือขนาดเราพุ่งแบบรัวๆเลยนะ อืม บูทไปเรื่อยๆครับบูทไปเรื่อยๆเออเบียดไป เอ้ยไอ้ที่ยี่สิบแปดคืออะไรเงินเหรอ อ่าทีนี้เราครับ อืมปึ๊บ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 อ่า เรียบร้อยเงี้ยๆอย่างเดียวโอเค จริงเราเล่นไปแล้วมันไม่มันเราต้องขับเรื่อยๆเปื่อยๆยิงไง เอออ๋อยิงข้างหน้า โอ้โหยิงร่วงไปหนึ่งครับเก็บไปหนึ่งศพ โป๊ะ โป๊ะเรียบร้อยเก็บไปสองศพ <laughs> กรรมการไม่เห็นครับกรรมการไม่เห็นครับ ไม่ไม่มีโกงครับไม่มีโกงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เฮ้ยเปลี่ยนสีรถได้แล้ว สองหมื่นแพงไปเอาสีนี้แหละสวยละ ประหยัดประหยัดเออประหยัดประหยัด ไปลุยเสื้อผ้าไม่ต้อง อาวุธยังลูกซองไหมเท่ดีแต่แพงเกิน ไปนี่แหละ เราเป็นนักขับที่ดีเราต้องอัพรถครับไม่ใช่ไปอัพปืน เออเท่ขึ้นเยอะเลยว่ะ ไปแล้วครับปู อืม อืมอืมอ่าบูทหนึ่งทีก่อนขำๆเฮ้ย ยิงแม่ เย้หมุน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  ยิงร่วง ยิงร่วงอีกหนึ่งนี่ใครตามหาเรามา เฮ้ยยังไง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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟาดดิฟาดดิฟาดถีบเลยฟาดแล้วก็ถีบ เออเป็นไงล่ะ คุณคุณต้องรู้ด้วยนะว่าว่าใครเป็น ฟาดแล้วก็ถีบถีบไปเลย เรียบร้อยครับคือเราจะตายแล้วเนี่ย แล้วผมสนที่ไหนผมสนที่ไหนล่ะแล้วผมสนที่ไหนล่ะ มันเลือดนักสู้อยู่แล้วไง คือใครก็ได้มาเถอะใครก็ได้มาใครโอ้โห ชุบชุบแป๊บชุบแป๊บขับตามเลยครับจี้ตามเลยอย่างนี้ บัญชีกรรม ไหนการอยู่ไหนกันครับอ่า ปัก คุณคุณพี่ทำอะไรอยู่ครับคุณพี่ทำอะไรอยู่ครับคุณพี่ทำอะไรเอาเออ เฮ้ย นี่มันโปรนี่มันโปรไอ้นี่มันไอ้นี่มันโปรโปรเหรอโปรเหรอติดโปรซะแล้วไง ติดเล่นโปรซะแล้วติดเล่นติดเล่นติดเล่นโปรซะแล้ว เฮ้ยรถรถรถความ ชุบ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 ใช้ไปชุบใช้ไปชุบ อ่า เรียบร้อยเออ เดี๋ยวฟาดให้ มาขับอะไรอยู่ใกล้ๆเราไม่ชอบนะครับ รถผมมันแรงมากคุณต้องเกรงใจรถผมด้วย เจ็ดร้อยเมตรไป ยังไม่ถึงโลเลยนะที่เราขับขับมา ปากซอยบ้านผมมันไกลกว่าอีก ไม่ให้หยุดเวลาครับ แต่ถ้าเราบูทด้วยเหรอไม่ได้ เราใช้หยุดเวลาที่ครึ่งหนึ่งเลยนะ เต๊ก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  ปักเรียบร้อยครับ ถ้าอยู่ใกล้มากไม่ได้มันจะยิงไม่ได้ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย เลือดเยอะหรอเลือดเยอะหรอ อันนี้มันใส่เสื้อแล้วเลือดเยอะแฮะ ยิงได้ไหม ปัก ปัก นี่ยิงรถแม่งเลยมันใช่ เฮ้ยน้ำเขียวโอ้น้ำฟ้าอยากกินน้ำฟ้า เฮ้ยจะแล้วคุณจะแล้วคุณจะเอาเหรอ อุ๊ยแล้วคุณจะเอาเหรอ แล้วคุณจะเออเอาอะไร เฮ้ยไปชนรถโอ้โหแม่ง หมุนยาก จริงว่าไอ้โยกโทรศัพท์มันยากไงผมโยกคอตาม <laughs> คือตอนเล่นเนี่ยผมยกโยกคอตามไป มันเลยรู้สึกยากขึ้นหน่อยหนึ่งเออมามา มามาดิมาดิ เงินเงินไม่เก็บเลยอ๋ออ๋ออ๋อ คุณคุณจะมาสู้กับคุณจะมาสู้กับคุณจะมาสู้กับผมเหรอเฮ้ยเดี๋ยวโห เฉียดนิดเดียวแค่นี้ตายแล้ว อะไรกันยิงยิงยิง ยิงดอก ไม่โดนอะไร เฮ้ยกระสุนกระสุนเพิ่มโอ้โหแจ๋วแจ๋วเลย เฮ้ยป้าบไปหนึ่งทีไม้เบสบอลสุดแรง เฮ้ยฝั่งนู้นเขาเลี้ยวซ้ายเราเป็นคนเลี้ยวซ้ายไม่เป็นไร เฮ้ย เอ้ยอะไรเราเกะกะ อีกสามสิบไม้ครับ ชนะแล้วครับ เข้าไปหนึ่งทีวืดนี่ โอเค ก็ก็เป็นเกมรถที่แบบ โอเคนะ แหวกแนวดีถือว่าแหวกแนวแหวกแนวก็สนุกดีสนุกสนุกแน่นอน แป๊บเดียวเงินหมื่นสามแล้วอันจริงถ้าตั้งใจเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ เออเนี่ยแล้วก็มีหมื่นสามอ่ะด้วย มีชุดเท่ๆเยอะอยู่นะ แต่ผมแค่อาจจะไม่ชอบไอ้อันนี้ก็สวยอยู่นะดูไปดูมา เหนื่อย <laughs> ซื้อไม่เลย นี่ขวานมันก็จะแรงๆหน่อยเอาหมื่นหนึ่งอ่ะแล้วก็ได้ตังค์แล้วเนี่ย มี อาร์ พี จี ด้วยคนเท่น่าดู อาร์ พี จี นี่โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ก็ใครอยากลองเล่นก็มาลองเล่นดูได้เนาะไม่ยาก ดูสนุกด้วยเนี่ยไม่แบบเพลินๆเลยไล่ตีคน การขับรถที่แสนจะดูเดือด